รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปทำความรู้จักการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในแง่มุมต่างๆค่ะ ใน EP นี้นะคะจะพาทุกท่านไปชมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ในการส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนโดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง เพราะว่าเพิ่งจะมีการจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาในโครงการการศึกษาอย่างยั่งยืนกันไป ส่วนบรรยากาศจะเป็นเช่นไรไปติดตามรับชมกันค่ะ โดยเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมานางสิริมากีรตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดพิธีมอบเงินสนับสนุน โครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชน ในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง ประจำปีการศึกษา 2567 ครั้งที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นที่หอบังคับการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีนางสาวนลิศลาทิพยางกูล ปลัดอำเภอศรีราชา นางสาวกันนนัทสนามชัย ปลัดอำเภอบางละมุง นายสุขุมอินแดง รองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง พร้อมด้วยนางพรทิพาทวีนุช ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบัง คณะผู้บริหาร พนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้แทนชุมชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบัง และเยาวชนที่ได้รับทุนเข้าร่วม สำหรับการมอบเงินสนับสนุนโครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชน ในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังในครั้งนี้ มีนักเรียนนักศึกษาได้รับทุนจำนวน 29 คน รวมเป็นเงิน 560,300 บาท ส่วนการมอบทุนในโครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนในครั้งแรก ที่จัดไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีจำนวนผู้เข้ารับทุนทั้งสิ้น 18 ทุน เป็นเงินจำนวน 163,500 บาท โครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชนในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง เป็นโครงการหนึ่งที่ได้กำหนดไว้ในกรอบการดำเนินกิจกรรม ด้านสวัสดิการสังคม คุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ของคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนและสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบัง ที่ประกอบด้วยภาคประชาชนและหน่วยงานภาครัฐ โดยได้พิจารณาร่วมกันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2557 และมีการสนับสนุนการมอบทุนไปแล้วจำนวน 492 ทุน ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี สถาบันอุดมศึกษาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
ค่ะโครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนของท่าเรือแหลมฉบังนะคะเป็นหนึ่งในโครงการที่คณะอนุกรรมการพัฒนาสังคมและชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยพิจารณาโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆที่อยู่ในชุมชน แล้วเรียนในระดับปริญญาตรีนะคะจากสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเนี่ยได้เข้ามา สมัครรับทุนกับทาง ท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยเราทำมาตั้งแต่ปี 2557 ที่ทางคณะอนุกรรมการเนี่ยได้พิจารณาโครงการนี้เราทำมาโดยต่อเนื่องในแต่ละปีก็จะมีงบประมาณเนี่ยจากเดิมที่เป็น 300,000 จนปัจจุบันเนี่ยเทอมละ 500,000 นะคะน้องๆที่เข้ามารับทุนจาก 10 กว่าคนจนวันนี้เป็นจะ 30 คนที่ในแต่ละปีในแต่ละครั้งคือในปีหนึ่งเนี่ยเราจะมอบทุนให้ทั้งหมด2 ครั้งค่ะก็คือตามภาคการศึกษาของน้องนะคะโครงการนี้ได้บรรจุเป็นโครงการความรับผิดชอบต่อสังคมของท่าเรือแหลมฉบังโดยต่อเนื่องแต่เราก็ยังให้ทางคณะอนุกรรมการพัฒนาสังคมและชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยช่วยกันพิจารณาในกรณีที่หลักเกณฑ์ในแต่ละปีเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าน้องๆที่เข้ามารับสมัครมีจำนวนมากแล้วก็เกณฑ์การพิจารณาเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาบ้างในแต่ละปีเราก็มีการปรับกันไปจนถึงวันนี้ น้องๆเนี่ยที่เข้ามา รับทุนเนี่ยค่ะน้องๆเข้ามาโดยที่ตัวเองเนี่ยจะต้องเข้ามาสมัครเองนะคะในเกรด 2.7 แล้วในส่วนของการพิจารณาคุณสมบัติก็จะเป็นไปตามที่ทางท่าเรือแหลมฉบังกำหนดโดยผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการเราทำงานกันมาโดยต่อเนื่องโดยทีมงานของทางท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็พิจารณาแล้วก็มีการประสานน้องๆไม่ว่าจะน้องๆที่เคยได้รับทุนและจบการศึกษาไปแล้วเราก็ยังติดตามน้องๆอยู่จนวันนี้น้องที่ได้รับทุนบางคนก็เป็นการรับต่อเนื่องจากปีที่ 1 จนถึงปีที่ 4 ก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ เราสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาในการพัฒนาเยาวชนที่อยู่ในรอบพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยด้วยดีมาตลอดแล้วยังมีทุนอื่นๆอีกที่ทางท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยโดยผ่านคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนและสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยพิจารณาก็จะเป็นเรื่องของทุนลูกน้ำเค็มซึ่งเราก็จะมีการมอบกันในโอกาสต่อไปทุนนั้นก็จะเป็นทุนในเรื่องของการที่เราให้กับเด็กดีในชุมชนชุมชนละ5ทุนทุนละ 5,000 นะคะทั้งหมดก็จะเป็น195ทุนใน39ชุมชน3เขตเทศบาลนครแหลมฉบังดังนั้นในวันนี้เราไม่ได้พัฒนาแค่ระดับปริญญาตรีแต่เราพัฒนา ศักยภาพน้องๆไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อาจจะไม่ได้เรียนเก่งแต่เรียนดีแล้วก็ไปช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะคะยังมีการพัฒนาในเรื่องของครูภาษาอังกฤษที่ทำให้กับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่รอบชุมชนอีก7โรงเรียนใน3เขตเทศบาลอันนี้ก็เป็นโครงการโดยต่อเนื่องก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการศึกษาทางท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือประเทศไทยพัฒนาน้องๆเนี่ยในชุมชนเนี่ยโดยต่อเนื่องมาตลอดและก็จะพัฒนาต่อไปและในโครงการนี้ถ้าถูกบรรจุไปในโครงการของความรับผิดชอบต่อสังคมของท่าเรือแหลมฉบังแล้วเราก็หวังว่าโครงการนี้ก็จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเนี่ยได้มีกำลังใจในการที่จะศึกษาต่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องๆที่จะส่งบุตรหลานของตัวเองเนี่ยเข้าไปศึกษาแล้วก็ได้จบการศึกษาพัฒนาตัวเองพัฒนาทักษะการศึกษาให้เป็นคนดีของประเทศต่อไปค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นภาพกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะส่วนใน EP ต่อไปนะคะจะพาไปชมการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในแง่มุมไหนต้องรอติดตามรับชมค่ะ